สวัสดีมีความสุขค่ะ อ่า มาดูกันนะคะว่าค่ำคืนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ พลังงานของคนที่กำลังคิดถึงกันนะ มาดูกันก่อนเลยนะ ว่า ใครกำลังคิดถึงคุณ ตอนนี้ตอนที่คุณดูคลิปพี่เมย์นะคะ ตอนที่ดูคลิปพี่เมย์อยู่เนี่ย ใครที่เขากำลังคิดถึงคุณ แล้วก็คิดเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคุณ มาดูกันเลยขอขอดูพลังงานคนนั้นก่อน เขาเป็นใคร มีบุคลิกลักษณะยังไง ขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะคะ ขอดูห้าใบ อ่า ราศีตุลนะ พลังงานของคนราศีตุลคนที่แบบว่ารักความยุติธรรมไม่ชอบการโกหก ไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบนะคะ พลังงานของ ของคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เป็นคนที่แบบว่าจะต้องชัดเจน ห้ามพูดแบบ อ่า เป็นคนที่แบบว่าอะไรนะ รัก เขาเรียกว่าอะไร เป็นคน <laughs> ทำไมพี่เมย์พูดวนไปวนมา เดี๋ยวหยุดตัวเองก่อน คือคนที่รักความยุติธรรมนั่นเอง ไม่ชอบการโกหกหลอกลวงนะคะ และธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นคนที่มีความรักเต็มเปี่ยม เป็นคนที่โรแมนติกมากๆ เป็นคนที่มีเสน่ห์แรง มีคนห้อมล้อมเยอะแยะมากมาย เจ็ดถ้วย มีนกรกฎพิจิกนะคะ ตัวตนของเขาเนี่ย เขาอาจจะแบบมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีใครหลายๆคนที่แบบว่าเข้ามาห้อมล้อม มีแต่คนแบบอยากจะรู้จัก อยากจะพูด อยากจะคุยด้วย เป็นพลังงานของคนที่ ห้อมล้อมหรือแวดล้อมไปด้วยผู้คนต่างๆ เหมือนคนที่แบบเสน่ห์แรงหัวกระไดไม่แห้งอะไรอย่างเงี้ย มีคนแวะเวียนเข้ามาตลอด อ่า มาดูใบที่สี่นะคะ เขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะ เป็นกังวลกับทุกๆเรื่องนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบวิตกกังวลบางทีอ่ะคิดวิตกกังวลไปไปล่วงหน้าก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ชอบวางแผนเนาะ เขามีแผนการในอนาคตมีเป้าหมายในชีวิตอย่างชัดเจนนะสำหรับคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนไกลด้วยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สองไม้เท้านะใบนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนไกล เป็นคนที่วางแผนชีวิตไว้เรียบร้อยว่าเขาจะต้องทำอะไรยังไงตอนไหนนะคะ ผิดแผนไม่ได้เลย เขาจะต้องแบบตรงตามแผนเขาเป๊ะๆนะคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีแผนการ มีเป้าหมายในชีวิตนะ มาดูกันว่าสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณคืออะไร มาดูนะคะว่าตอนนี้สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณ คิดอะไรอยู่ค่ะ เกี่ยวกับ เอฟ ซี พี่เมย์ ใบแรก คุณเงียบใส่เขาเหรอคะ เขาคุณเงียบคุณทำอะไรอยู่ รู้ไหมว่าเขาอะ คือ คือเขา เขาคิดถึงคุณแล้วคิดยังไง เขา คือเขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ แต่คุณเงียบใส่เขาอะ อ่ะ มาดูกันต่อสิ คิดอะไรอีกคะ อ่า มันเป็นอุปสรรคขวากหนามเหมือนกันที่คุณไม่สนไม่แคร์เขาเลยอะ อะ ตอนนี้นะ มันเป็นพลังงานของการรอคอยความรัก เหมือนกับว่าคุณอะไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สน ไม่ได้แคร์ เอา เอาใจใส่แต่ตัวเองแบบ เป็นคนที่ อ่า ในความเงียบนั้นอะ คือคุณรู้บ้างไหมว่าเขาอะกำลังต้องการอะไร อะไรเงี้ย เป็นพลังงานเนี่ย อุปสรรคคือความเงียบของคุณ แล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มต้นกับคุณยังไง สิ่งที่อยากจะบอกอยู่ในใจเนี่ย ฉันอยากจะแต่งงานกับเธอนะ มันถึงเวลาแล้วไหมที่เราจะต้องมาเริ่มต้นจริงจังกับการสร้างครอบครัวอะไรเงี้ย แต่คุณอยู่ในพลังงานของความเงียบ เขาก็เลยมองว่ามันเป็นอุปสรรคขวากหนาม เอามาดูอีกนะคะ เขาไม่สามารถหยุด หยุดคิดถึงคุณได้ ไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงเรื่องราวของคุณ หยุดคิดถึง หยุดคะนึงหาอะไรเงี้ย หยุดไม่ได้เลย แต่พลังงานของคุณอะกลายเป็นว่าคุณเงียบใส่เขาอยู่ เอามาดูอีกหนึ่งใบนะคะ เขาอยากจะพิชิตใจคุณอะ อยากจะแต่งงาน ตอนนี้เป็นพลังงานของคนที่แบบว่านึกถึงคุณแล้ว ทำไมพลังงานของคุณตอนนี้คุณสนใจแต่ตัวเอง ไม่สนไม่แคร์ ไม่ใส่ใจเขาเลย เขาก็เลยแบบเป็นพลังงานแบบ เนี่ยมันคืออุปสรรคขวากหนามหรือปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไหม เขากลัวคุณจะเปลี่ยนใจนะ เพราะว่าอะไรคะ มีความกังวลด้วยเนาะ เป็นคนที่แบบมีความกังวลเยอะแยะมากมาย แล้วก็รอคอยความรักความใส่ใจจากคุณนะ พลังงานเหมือนกับว่า เหมือนกับคุณให้ความสนใจเขาน้อยไป แล้วสนใจแต่ตัวเอง พัฒนาตัวเอง อะไรเงี้ย เอาเวลา เวลาส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะหวงความเป็นตัวเองมากๆ เขาก็เลยมองว่าเป็นอุปสรรค แต่เขาไม่สามารถที่จะหยุดรักคุณละ คุณได้ คนคนนี้อยากเอาชนะใจคุณจะทำยังไงดีนะ ตอนนี้นะ มีความกังวลใจ เอามาดูซิเขาจะทำอะไรไหม อีกสี่เดือนข้างหน้า ภายในสิ้นปีนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าในความสัมพันธ์นี้ เขาจะตัดสินใจทำอะไรหรือเปล่ามาดูกันค่ะ ขออีกห้าใบค่ะ มาดูซิ คุณเงียบใส่เขาทำไมอ่ะ <laughs> ไพ่สามไม้เท้า คือรอคอยเหมือนกับรอคอยคุณว่าเมื่อไหร่จะหันมามองเขาอะ <laughs> เมื่อไหร่จะหันมามองเขาสักที แล้วคุณทั้งคู่อาจจะเป็นคนไกลด้วย อยู่ห่างไกลกันนะคะ อยู่คนละภูมิภาคคนละจังหวัดได้ หรือเป็นคนไกลอยู่ต่างแดนได้นะคะ เป็นคนไทยที่ไปทำงานที่นู่นได้ เช่นเดียวกัน เขาเหมือนกับว่า เหมือนกับเขาแบบกำลังจะเรียกร้องความสนใจจากคุณนะ ในตอนนี้เหมือนพลังงานของคุณไม่สนไม่แคร์เขาใส่ใจแต่ตัวเองเนาะ ขอมาดูต่ออ่ะแล้วมัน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 ทำให้รู้สึกว่ามัน ไม่มั่นใจอ่ะในความรักครั้งเนี้ยดูมันคลุมเครือยังไงตกลงแล้วจะเอายังไงกันน่ะพลังงานของเขามาถึงตอนที่อยากจะสร้างครอบครัวแต่คุณกลายเป็นคุณให้ความสนใจเขาน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้สรุปแล้วมันอะไรยังไงไพ่เดอะมูนขึ้นมาก็คือความความไม่แน่ใจความคลุมเครือเกิดขึ้นในความสัมพันธ์แล้วต้องต้องรอคอยอะไรเงี้ย ปลายปีนี้นะคะเขาอาจจะเขาเรียกว่าใน คนคนนี้เขารอคอยที่จะได้พบพบพูดคุยกับคุณเรื่องราวของการ มั่นหมายการแต่งงานอะอ่าฮะ เขาอาจจะพาคุณไปแบบว่า กินข้าวไปฉลองอะไรสักอย่าง แล้วก็ขอคุณมั่นขอคุณแต่งงานอะไรเงี้ยนะคะ ยิ่งแบบพลังงานของคุณอะเป็นคนที่เขาไม่อยากให้หลุดมือไปไม่อยากปล่อยคุณไปเลยเขายิ่งหลงรักคุณมากๆเลยนะคะเป็นพลังงานของคนที่เก้าเหรียญเนาะเก้าเหรียญคือคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองไม่สนไม่แคร์อย่างที่บอกว่าเหมือนคุณแคร์เขาน้อยลงแล้วใส่ใจห่วงใยแบบดูแลแต่ตัวเองแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพลังงานของการที่แบบว่าเหมือนเขาจะจริงจังกับคุณแต่ดันคุณแบบว่าเหมือนกับ ไม่ไม่เอาไม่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 ได้เห็นถึงความรู้สึกหรือความต้องการที่เขาต้องการในตอนนี้อะไรเงี้ย มาดูอีกใบหนึ่งอะไรเกิดขึ้นนะคะ ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันความคิดเห็นไม่ตรงกันมันจะเกิดขึ้นในพลังงานของคุณนะเขาอยาก เขาเรียกว่าอะไรความรู้สึกของเขาอ่ะเขาอยากสร้างครอบครัวในตอนเนี้ยมุ่งมั่นมากๆเลยอยากจะบอกว่าสร้างครอบครัวเริ่มต้นใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แต่ฝั่งคุณอ่ะ อาจจะเป็นคนที่แบบเดี๋ยวขอเวลาก่อนขอเวลาพัฒนาตัวเองกำลังสนุกกับการเรียนรู้ตัวเองสนุกกับการที่แบบว่าใช้ชีวิตหรือทำอะไรของตัวเองอยู่อ่ะเป็นคนที่กำลังเติบโตในจิตวิญญาณเนาะพลังงานของไพ่ใบนี้นะคะแล้วก็มีพลังงานดีๆมากๆเลยแต่ความระวังความขัดแย้งจะเกิดขึ้นไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าดาบอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะในจังหวะเวลาที่เขาเรียกว่าอีกคนต้องการที่จะเริ่มต้นสร้างครอบครัวอีกคนนึงขอพัฒนาตัวเองก่อนอะไรเงี้ยเหมือนกับพลังงานมันมีความขัดแย้งกันอยู่ก็ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งการใช้วาจาคำพูดนะคะในสิ้นสิ้นปีเนี้ยเขาอาจจะแบบว่ามาพาคุณไปแบบ ไปฉลองไปอะไรเงี้ยไปกินข้าวไปนู่นนี่นั่นแล้วบอกขอคุณแต่งงานแล้วคุณ พลังงานของคุณล่ะเกิดเรื่องราวของความขัดแย้งเกิดขึ้นอาระวังนะคะเรื่องราวเหล่านี้แต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนแต่อยู่ที่คุณว่าพร้อมหรือเปล่านะคะมันมีพลังงานของความคลุมเครือมันมีพลังงานของการรอคอยนะคะที่จะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะแต่มันก็มีพลังงานของความขัดแย้งเกิดขึ้นที่มันมีความขัดแย้งหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งเพราะฉะนั้นระวังพลังงานนี้นะคะ ในอีก สี่ เดือนข้างหน้านะคะ แต่ว่านะคะ ถ้าพลังงานเปลี่ยนไปก็ขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณทั้งคู่นั่นเองนะคะ ถ้าคุณบอกว่าโอ๊ยไม่ใช่พลังงานหนูหรอกหนูว่ารอเขา ผมมารอเขาเลยแหละ เนี่ยจะแต่งงานก็แต่งกันได้เลยอะไรอย่างนี้ เออก็ว่ากันไปนะคะ มาดูไพ่ Romance Angel กันนะคะ ว่าอธิบายเพิ่มเติมว่ายังไงสำหรับคู่นี้นะ เออ อีกคนอยากแต่งอีกคนเงียบ อ่ะ มาดูนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่า passion แต่คุณมี passion ต่อกันสูงมากนะคะ เป็นเสน่ห์ที่หลงเสน่ห์กันและกัน เอากันออกจากหัวไม่ได้ อีกอารมณ์ความเป็นเด็กของคนอีกคนนึงที่แบบว่าอารมณ์แบบอยากใช้ชีวิตสนุกสนาน อยากเป็นโสดอยู่อะไรเงี้ย ขอพัฒนาตัวเองก่อนขอเวลา อ่ะมาดู ให้เชื่อมั่นเชื่อใจในความรักของกันและกันนะคะ มันจะผ่านพ้นไปได้กับสถานการณ์นี้อ่ะให้ใช้ถ้อยคำหวานจีบกันบ่อยๆนะ ให้ใช้วาจาคำพูดที่โรแมนติกนะคะ คุณเป็นคู่รักจากอดีตชาตินะ ติดตามกันมาจากอดีตชาตินะคะ แต่ว่าพลังงานตอนนี้อาจจะเป็นพลังงานรักเราไม่เท่ากันเนาะ เป็นพลังงานของคนที่มีเป้าหมายต่างกันนะคะ เวลามันยังไม่ใช่ ก็ต้องรอคอยเวลา แต่อย่าทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ความคิดเห็นขัดแย้งสามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะ ว่าจะยังไงนะคะ จะไปในทิศทางไหนก็ตกลงกันให้ดีนะคะ และนี่ก็คือพลังงานของคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นั่นเอง เรามาดูข้อความสิ ขอห้าข้อความที่อยู่ในใจของเขาหน่อยค่ะ คนที่กำลังคิดถึงคนเนี้ย คนคนนี้รักจากอดีตชาตินะ เขาเป็นคู่รักจากอดีตชาติและต้องการที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ คนคนนี้ขอดูข้อความความในใจ <laughs> ขอดูข้อความในใจเขาหน่อย สิ่งที่เศร้าที่สุดที่ฉันเคยทำมาก็คือการเดินจากคุณไปทั้งๆที่ยังรักอยู่ เอ้า ตอนไหนเลยบัดทีนี้ เป็นคนที่เดินจากกันไปเหรอคะ มีบางคนบางคู่ที่แบบว่าเดินจากกันไปอะ ทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ เอามาดูใบที่สองสิคะ นี่เป็นของใครนี่ ใบที่สองบอกว่าการสูญเสียความสัมพันธ์มันเจ็บปวด แต่การสูญเสียการเป็นตัวเองในความสัมพันธ์เจ็บปวดยาวนานกว่า โอ้ย คุณทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเนี่ย <laughs> เขาจะบ้าอยู่แล้วเนี่ย พลังงานใบที่สามลึกๆแล้วคุณรู้ความจริงทั้งหมดดี อ่ะ เอฟ ซี พี่เมย์ คุณรู้ <laughs> คุณรู้แต่แกล้งทำไม่รู้เหรอคะ มาดูพลังงาน พลังงานใบที่สี่ ฉันเป็นคนเดิมเสมอ คุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป เนี่ยเขามองว่าคุณไม่สนไม่แคร์เขาอะ ตอนเนี้ย คุณแคร์แต่ตัวเอง <laughs> ไม่ใส่ใจเขาเลย พลังงานใบที่ห้าบอกว่า เวรกรรมกำลังตามสนองฉันแล้ว <laughs> คืออะไรอะ คือตอนนี้แบบว่า คือก่อนหน้านี้เขาไม่สนใจคุณใช่ไหม แล้วพอตอนนี้คุณไม่สนใจเขาใช่ไหม <laughs> สลับกันว่า อ่า มาดู Original Love Message Oracle Card นะคะ ขอดูพลังงาน Original Love Message ขอดูห้าใบค่ะ ข้อความที่อยู่ในใจของเขาหรือของคุณก็ได้ Please take care yourself I love you เขาบอกดูแลตัวเองให้ดีนะ ฉันรักคุณนะคะ เป็นห่วงเป็นใยนะ more than friend เอ้า คุณไปบอกเขาเหรอว่า เออ เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดกับคุณแค่เพื่อนนะ อย่ามาบอกเขานะว่าเราเป็นเพื่อนกันอะ ไม่เอา พลังงานใบที่สาม I just need to be with you เขาบอกว่าเขาต้องการใช้ชีวิตกับคุณ อืม ต้องการจะใช้ชีวิต ต้องการจะแต่งงาน จะต้องการจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันอะ แต่คุณอะไม่ใส่ใจเขาเลยเนี่ย เขาก็เลยอยากจะมาอยู่กับคุณเลย My life for only you ชีวิตนี้ของฉันนะเพื่อคุณเท่านั้นนะ เพื่อคุณคนเดียว โอ้ เป็นเอามากนะคนนี้อะ เสพติดคุณมากนะ แล้วรักคุณมากด้วย Please forgive me เขาทำอะไรผิดกับคุณเหรอคะ มีพลังงานของการขอโทษด้วยอะ ยกโทษให้ฉันด้วยอะไรเงี้ย ยกโทษให้ฉันได้ไหมที่รัก อ่า มาดูนะคะ มาดูพลังงาน อ่า ขอเปิดไพ่จากจักรวาลนะ เทพเจ้ากรีกนะคะ เรามาดูว่าเทพเจ้ากรีกอยากจะบอกอะไร เอฟ ซี พี่เมย์เนาะ ขอดู อันนี้เก็บไพ่สำหรับนี้ก่อน ทำไมต้องเก็บตอนนี้ด้วย <laughs> ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เดี๋ยว เอฟ ซี พี่เมย์ คุณต้องเข้าใจพี่เมย์ เข้าใจพี่เมย์นะ <laughs> อะไร พี่เมย์ พี่เมย์สูบมา มาริฮวาน่าหรือเปล่า <laughs> มาริฮวาน่ารู้จักไหม คือหัวเราะอะไรได้ทั้งวันทั้งคลิปเลยเนี่ย เป็นอะไรของเธอเนี่ย เธอสูบกัญชามาหรือเปล่า <laughs> ใครๆอาจจะบอกว่า เออ อมลูกอมกัญชามาไหม หัวเราะได้ทั้งวี่ทั้งวัน เอามาดูนะคะ พี่เมย์ก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย ขอดูพลังงานจากจักรวาล สามใบ ดูนะคะว่าพลังงานจักรวาลบอกว่าอะไร ใบนี้คืออะไรคะ โอ้ เพิ่งเห็นครั้งแรก อ๋อ ไม่ใช่สิ เคยเห็นอยู่ Fortune Fortune ก็คือโชคชะตานะคะ Fortune นะคะ เป็นพลังงานของชีวิตของคุณน่ะ ถูกกำหนดด้วยโชคชะตา เรื่องราวต่างๆ ขอให้คุณอยู่ในทิศทางบวกไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ โชคชะตานำพามาแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้โชคชะตาอยู่เคียงข้างคุณแล้ว คุณต้องอยู่ในทิศทางที่เป็นทิศทางบวก โอ้โห ไพ่ใบนี้ พี่เมย์ว่าต้องดีแน่ๆ เพราะว่าเดี๋ยวขอดูก่อน ไพ่ใบนี้นะคะ อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นข้อความจากจักรวาลให้คุณเลยจริงๆนะว่าเนี่ยโชคชะตาอยู่บนเส้นทางของคุณแล้ว message นะคะ message จากจักรวาล คือโชคชะตาของคุณนะคะ พลังงานของคุณอะแสงสว่างคุณดูนะ สายรุ้งจะเกิดขึ้นนะคะ เส้นสว่างเขาบอกเขาเรียกว่าสีสันความงดงามของชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นคือโชคชะตาของคุณคือความงดงาม คือแสงสว่าง คือสีสันที่สดใสนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานคุณให้เป็นพลังงานในทิศทางบวกเข้าไว้แล้วคุณจะเจอกับเรื่องราวที่แบบมีความสุขสนุกสนานนะชีวิตมีสีสันนะคะ เรื่องราวใหม่ๆก็จะเกิดขึ้น มาดูใบที่สาม ใบที่สามบอกว่าอะไรคะ ใบที่สาม Goddess of Light นะคะ พลังงานอะมาดีมากเลย พลังงานเนี้ยเขาบอกว่าข้อความเนี้ยเป็นข้อความที่คุณควรจะได้รับ ก็คือพลังงานของคุณอยู่ในพลังงานของแสงสว่างแล้วนะคะ ตอนนี้นะ ถ้าคุณอยู่ในพลังงานดี รักษาพลังงานดีไว้ คุณจะพบเจอกับเรื่องราวดีๆที่ดีต่อใจ เป็นสีสันของชีวิตแน่นอน นั่นคือโชคชะตากำหนดไว้ จักรวาลน่ะวางเส้นทางเนี้ยให้คุณแล้วนะคะ พลังงานเนี่ย Goddess of Light ก็คือเทพธิดาแห่งแสงสว่างอยู่กับคุณ ตอนนี้เอาพูดแล้วขนลุกอะทุกคน ถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่พี่เมย์พูดแล้วรู้สึกขนลุก เนี่ยก็คือเป็นสารจากจักรวาลจริงๆว่านี่คือใช่พลังงานของคุณ คนที่ดูคลิปนี้อยู่จักรวาลอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้ว่าตอนนี้ชีวิตของคุณน่ะแสงสว่างกำลังเกิดขึ้น เรื่องราวดีๆกำลังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นให้มุ่งมั่นรักษาแสงสว่างของตัวเองไว้ นี่คือโชคชะตาที่ถูกกำหนดและวางไว้ให้คุณแล้ว เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ พูดไปก็ขนลุกไป อือฮึพลังงานเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร พลังงานการสื่อสารจากจักรวาลที่อยากบอกให้คนที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ คนที่ดูคลิปอยู่ตอนเนี้ย ถ้าคุณดูท้ายคลิปแล้วคุณได้รับเมสเสจเนี่ย คืออันนี้คือโชคชะตาของคุณ โชคชะตาของคุณคือคนที่จะมีชีวิตที่สดใส มีชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันและแสงสว่าง เพราะนั่นคือถูกกำหนดไว้ให้ให้ชีวิตของคุณเป็นแบบนั้นนะคะ และนี่ก็คือพลังงานนะคะของคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นั่นเองนะคะสำหรับคนนี้เขาแบบว่าเหมือนเขางอนงอนคุณนะ คุณเงียบใส่เขาเหมือนคุณแบบว่าไม่ใส่ใจเขาเลย เขาอยากจะแต่งงานกับคุณแล้วอยากจะจริงจัง ในจังหวะเวลาที่เขาจะจริงจัง แต่คุณกลับเงียบแล้วต้องการเวลาที่จะพัฒนาตัวเอง มันเป็นอะไรที่มันปวดใจนะ <laughs> อ่ะพี่เมย์คือ เอฟ ซี พี่เมย์บอกว่าเออหนูกำลังให้บทเรียนเขาอยู่ ผมกำลังให้บทเรียนเขาอยู่ อีตอนที่ผมจริงจังเขาไม่ใส่ใจอ่ะตอนนี้แหละผม อะไรก็ว่ากันไปนะคะอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชม ขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่คอมเมนต์นะ เป็นกำลังใจให้พี่เมย์ที่แบ่งปัน เขาเรียกว่าการคอมเมนต์ของคุณคือการให้ รู้ไหมคะ ให้อะไร ให้กำลังใจพี่เมย์ค่ะ ให้กำลังใจ ให้ความรัก ให้ความอบอุ่น ให้ความสุข ความเบิกบาน คุณรู้หรือเปล่า นั่นคือการให้ แล้วพี่เมย์ขอบคุณมากๆสำหรับการให้นี้นะคะ เป็นการแบ่งปันความรักให้กัน แล้วขอทุกให้ทุกการให้ ไม่ว่าคุณน่ะ คนที่แบบว่าโอนค่าขนมน้ำชากาแฟมาสนับสนุนช่องพี่เมย์อย่างเงี้ย มันคือการให้ความรักซึ่งกันและกัน แล้วพี่เมย์ขอนะคะ ขออธิษฐานจิต แล้วก็ ขอให้คุณนะคะ การให้ของคุณนั้นนะเป็นการดึงดูดเพื่อให้คุณได้รับเพิ่มมากขึ้นหลายๆเท่านะคะ คุณคอมเมนต์เรื่องราวดีๆมาให้พี่เมย์อ่านอะไรอย่างเงี้ย เป็นพลังงานที่มีขอให้คุณได้รับสิ่งดีๆกลับไปหลายร้อยเท่าพันเท่านะคะ พลังงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่าเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่า เป็น เป็นการแบบระบายความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณก็คือการให้ ให้อะไรรู้ไหมคะ ให้เวลา ให้ความพยายามในการพิมพ์นะคะ ให้การเป็นตัวตนของตัวเอง ให้พื้นที่ในที่ตรงเนี้ย เป็นพื้นที่ที่คุณสามารถระบายอารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำมานั้นนะ คือการให้ทั้งหมดที่ให้พี่เมย์ได้มีโอกาสนะคะ ที่แบบว่าจะได้แบบเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้สานต่อหรือสื่อสารกันต่อไปเป็นพลังใจให้อะไรเงี้ย ขอบคุณมากๆกับทุกการให้ของทุกคน แล้วขอให้ทุกการให้นั้นนะคะ เป็นผลตอบกลับไปที่คุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาจากการให้นี้ด้วยนะคะ ขอให้ได้รับแสงสว่างในชีวิตและสิ่งที่คุณต้องการ ขอให้ปรากฏและเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆจากหัวใจ แล้วก็เดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ